นายตำรวจหนุ่มวิ่งไล่โจรที่วิ่งหนีไปทางแม่น้ำแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นปืนจุดสามแปดของหลวงก็หลุดมือจมน้ำลงไป ตำรวจหนุ่มทำอะไรไม่ถูก ได้แต่นั่งกลุ้มใจอยู่ริมน้ำ ทันใดนั้นเอง เทวดาก็ลอยขึ้นมาจากผิวน้ำแล้วถามว่า มีปัญหาอะไรรึ ปืนหลวงของผมตกลงไปในน้ำแล้ว และตรงนี้น้ำลึกมากครับ กลับไปผมจะต้องถูกตั้งกรรมการสอบสวน ต้องถูกพิจารณาลงโทษทางวินัย และต้องชดใช้ค่าเสียหายอีกด้วย เทวดาได้ยินดังนั้นก็ดำน้ำลงไปสักพัก แล้วขึ้นมาพร้อมกับปืนลูกโม่ทำด้วยทองคำ อ่ะ ปืนกระบอกนี้ใช่ของเจ้าหรือไม่ เทวดาถามตำรวจหนุ่ม ไม่ใช่ครับ เทวดาก็ดำน้ำลงไปอีกครั้ง กลับขึ้นมาพร้อมกับปืนทำด้วยเงิน อ่ะ และอันนี้ล่ะ ใช่ของเจ้าหรือไม่ ไม่ใช่ครับ ปืนหลวงของผมทำด้วยเหล็กรมดำสภาพเก่าๆ ไม่ได้ทำด้วยเงินหรือทอง เทวดาจึงดำน้ำลงไปอีกครั้ง แล้วกลับขึ้นมาพร้อมกับปืนหลวงอาวุธคู่มือของตำรวจหนุ่ม อ่ะ ปืนคู่มือของเจ้า แต่เราเห็นเจ้าเป็นคนดีซื่อสัตย์ ไม่โกหก เราจะให้ปืนเงินกับปืนทองคำแก่เจ้าไปด้วย เพื่อตอบแทนในการที่เจ้าเป็นคนดี ตำรวจหนุ่มจึงรับปืนทั้งสามกระบอกไว้ แล้วกลับบ้านด้วยความสุข หนึ่งเดือนต่อมา ระหว่างที่ตำรวจหนุ่มกำลังเดินเล่นอยู่ริมน้ำพร้อมกับภรรยาของเขาอยู่นั้น ภรรยาก็ลื่นตกน้ำไป ตำรวจหนุ่มทำอะไรไม่ถูก ได้แต่นั่งเสียใจอยู่ริมน้ำ ทันใดนั้นเทวดาองค์เดิมก็ปรากฏกายออกมาอีกครั้ง อ้าว คราวนี้เจ้ามีปัญหาอะไรหรือ ภรรยาของผมลื่นตกน้ำไปเมื่อกี้นี้ครับ ได้ยินดังนั้น เทวดาจึงดำน้ำลงไปและขึ้นมาพร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาทรวดทรงเหมือนกับอั้มพัชราภายังไงอย่างนั้น ผู้หญิงคนนี้ใช่ภรรยาเจ้าหรือไม่ ใช่แล้วครับ ตำรวจหนุ่มตอบทันที เทวดาจึงโกรธมาก เพราะเห็นว่าตำรวจหนุ่มโกหกและไม่ซื่อสัตย์เหมือนก่อน ขออภัยด้วยครับ ท่านเทวดา มันเป็นการเข้าใจผิด โปรดฟังผมชี้แจงก่อน ตำรวจหนุ่มรีบชี้แจงทันใด ถ้าเกิดผมตอบว่าไม่ใช่ ผมก็เดาว่าท่านก็คงจะลงไปในน้ำอีกครั้งแล้วกลับขึ้นมา พร้อมกับผู้หญิงที่หน้าตาและหุ่นเหมือนกับแพนเค้ก และเมื่อผมปฏิเสธอีก ท่านก็คงจะดำน้ำลงไปอีกครั้ง แล้วนำภรรยาตัวจริงของผมขึ้นมา สุดท้ายท่านก็คงจะมอบผู้หญิงอีกสองคนนั้นให้กับผมด้วย เพื่อตอบแทนที่ผมไม่โกหก แต่ว่าผมเป็นแค่ตำรวจชั้นผู้น้อย จะมีปัญญาอะไรไปหาเลี้ยงภรรยาพร้อมกันสามคนได้ ผมจึงจำเป็นต้องตอบว่าใช่ตั้งแต่แรก เทวดา เออ จริงของเจ้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อใดที่ใครจำเป็นต้องโกหก แสดงว่าเขาจะต้องมีเหตุผลที่จำเป็น และมีเจตนาอยู่ก็เป็นได้